ตัณหาคือเครื่องนำไปสู่ภพใหม่อันเป็นเหตุเกิดทุกข์ ภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่ และย่อมมีใจฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้วย่อมมีการน้อมไป เมื่อมีการน้อมไปย่อมมีการไปการมา เมื่อมีการไปการมาย่อมมีการเคลื่อนการบังเกิด เมื่อมีการเคลื่อนการบังเกิดชรามรณะโสกะปริเทวะจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใด แต่เขายังมีใจปักลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้วย่อมมีการน้อมไป เมื่อมีการน้อมไปย่อมมีการไปการมา เมื่อมีการไปการมาย่อมมีการเคลื่อนการบังเกิด เมื่อมีการเคลื่อนการบังเกิดชรามรณะโสกะปริเทวะจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้